Come on, come on, baby, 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 baby.
โอเคนะครับ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ วันนี้ก็มาอยู่กับรายการคุณแม็กเกมเมอร์ทีวีนะครับ แล้ววันนี้ก็มาอยู่ที่หน้าเว็บ LINEStore นะครับ เดี๋ยววันนี้นะครับเราก็จะมาสอนวิธีการซื้อธีมนะครับ ซื้อธีมไลน์นะครับ ในเว็บ LINEStore กันนะครับ โอเค เริ่มกันเลยนะครับ ไปที่ login นะครับ อย่างแรกไปที่ login นะครับ โอเค แล้วก็ใส่อีเมลของคุณเข้าไปนะครับ แล้วก็ใส่ password ให้เรียบร้อยนะครับ โอเค กดแปะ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 ปึ๊บนะครับ โอเคปึ๊บปึ๊บปึ๊บโอเค ใส่รหัสใหม่ก็ได้อะ ลบลบปึ๊บ โอเคปึ๊บไปกด login นะครับ โอเคฮะเรียบร้อยแล้วนะครับ จากนั้นโทรศัพท์คุณก็จะมีข้อความเข้านะครับ เขาจะเขียนว่าแป๊บนึงสักครู่เขาจะเขียนว่า login เข้าสู่ระบบ LINEStore แล้ว IP address ก็ IP เครื่องคุณนะครับ โอเค แล้วก็เรียบร้อยไปนะครับ ก็ สำเร็จแล้ว โอเค วิธีเพิ่มเครดิตนะครับ อันนี้นะ ถ้าไม่มีเครดิตนี่ซื้อไม่ได้นะครับ โอเค จากนั้นก็กดไปที่เติมเงินนะครับ ถ้ายังไม่มีเครดิตนะครับ ก็จะมีอะไรก็ไม่รู้เยอะแยะมากมายนะครับ Line Pay True Money นะครับ AIS นะครับ Line Gift Code Line Prepaid Card จ่ายผ่าน DTAC ชำระผ่านบิลโทรศัพท์ AIS Prepaid นะครับ ชำระผ่าน True H แบบเติมเงิน credit card ก็คือพวก Visa อะไรนะครับ Mastercard หรืออะไรอย่างเงี้ยนะครับ โอเค แล้วก็ credit card นะครับ Amex คืออะไรไม่รู้นะ แล้วก็ Pay by Account อันนี้ก็ไม่เคยใช้เหมือนกัน การโอนผ่านธนาคาร อันนี้ไม่เคยใช้ใหญ่เลย โอเค วิธีที่แนะนำนะครับ ก็จะเป็น True Money นะครับ อันนี้ง่ายที่สุดเราเดินไปเซเว่นบอกเขา True Money นะครับ แล้วก็บอกราคาไป 50 90 150 300 อะไรอันนี้ก็แล้วแต่คุณนะ โอเค อันนี้มีขายที่เซเว่นนะครับ อันนี้ โอเค แล้วก็กดไปที่ดำเนินการต่อนะครับ แล้วก็ใส่ PIN ของคุณเข้าไปนะครับ นี่ สมมติผมใส่ PIN นี้เข้าไปครั้งที่แล้วนะ โอเค แล้วก็กดไปที่เติมเงินครับ กดปุ๊บ ก็จะได้เครดิตมา โอเค นะ จากนั้นวิธีจะซื้อของก็ง่ายนิดเดียวนะครับ สมมติ ซื้อธีม ซื้อธีม ง่ายนิดเดียว แค่คุณกดไปเดี๋ยวก็เจอแล้วครับ โอเค ซื้อ มีบาวแอนโคนี่นะ นักเดทในฤดูหนาวก็ได้ อย่างนี้ก็ได้นะครับ แล้วแต่ว่าคุณชอบอันไหนอะไรอย่างเงี้ยนะครับ มีเยอะนะครับ Garfield Movie Little อะไรอย่างงี้นะครับ แล้วก็Forest Friend Vintage Flower นะครับ Line Sweet Friend James Snoopy Doraemon เรารักบอสอะไรอย่างงี้นะครับ My Melody Hello Kitty Rakuma Leonard Sally อะไรนี่นะครับ กดไปสักอันหนึ่งที่คุณต้องการซื้อยกตัวอย่าง Brown and Connie นัดเดทกันในฤดูหนาวนะ กดซื้อไปนะครับ รอสักครู่นะแล้วก็จะให้ว่าคุณจะชำระผ่านอะไรก็ชำระผ่านนี่นะครับไลน์เครดิตนี่นะครับ ถ้าเงินไม่พอก็กดเติมเงินไปตามเมื่อกี้เลยนะครับโอเค กดตกลงแปะ รอสักครู่ โอเค ก็จะมีหน้าเจมขึ้นมา แล้วบอกว่า โอเค มีบาวโคนี่นัดเดทในฤดูหนาวซื้อแล้วคุณสามารถตรวจสอบประวัติการสั่งซื้อจากหน้าของฉัน มันก็ไม่มีนะตรงนี้มันไม่มีหน้ามันไม่มีอะไรก็ถุยไม่ใช่แล้วนะเรียบร้อยครับ เครดิตก็เหลือสุดแล้วนะโอ้ยเรียบร้อย ก็สำหรับ part นี้นะครับก็จบเพียงเท่านี้นะครับ ขอให้ทุกคนนะครับอะไรดี ซื้อของให้อะไรให้ดูดีหน่อยนะครับ โอเค บายแจ้